สวัสดีค่ะ
พี่ชื่อพลอยนะคะ
พี่ชื่อไข่มุกนะคะ เราสองคนนะคะ วันนี้จะมาแนะนำกลุ่มงานเทคนิคการแพทย์โรงพยาบาลน่านนะคะ
อาชีพเทคนิคการแพทย์เป็นหนึ่งในอาชีพสาธารณสุขในโรงพยาบาลน่านค่ะ เรามีหน้าที่ในการตรวจหาความผิดปกติในร่างกายให้กับผู้ป่วย โดยการนำสารน้ำต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเลือด ปัสสาวะ และน้ำจากต่างๆ ส่วนต่างๆ มาตรวจหาความผิดปกติ เพื่อรายงานผลให้กับแพทย์ค่ะ รวมไปถึงการตรวจหาเชื้อไวรัส แบคทีเรีย ที่ก่อให้เกิดความผิดปกติในมนุษย์ด้วยค่ะ
เมื่อน้องๆจบม.6 สายวิทย์คณิตนะคะ ก็สามารถทำการสอบคัดเลือกเพื่อเข้าสู่คณะเทคนิคการแพทย์ได้ค่ะ และนี่คือมหาวิทยาลัยที่เปิดสอนณปัจจุบันนะคะ ค่ะเมื่อน้องๆเข้าสู่ระดับมหาวิทยาลัยนะคะ น้องๆจะทำการเรียนในคณะเทคนิคการแพทย์เป็นระยะเวลาทั้งหมด 4 ปีนะคะ ในสาขาย่อยๆ ดังนี้นะคะ ชั้นปีที่ 1 เรียนวิชาพื้นฐานทั่วไป เช่น วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ แทบทุกวิชาเลยค่ะ เน้นการปูพื้นฐานให้แข็งแรงก่อน ไปลงลึกเนื้อหาวิชาอื่นๆ ในปีต่อไปค่ะ ส่วนชั้นปีที่ 2 นะคะ น้องๆ จะเริ่มเข้าวิชาคณะที่เกี่ยวกับร่างกาย และเจาะลึกเข้าสู่ระบบในภายในร่างกายค่ะ เพื่อปูพื้นฐานเข้าสู่การทำแลบเฉพาะทางในปีถัดไปค่ะ และชั้นปีที่ 3 ชั้นปีที่ 4 นะคะ จะเน้นทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติค่ะ โดยผ่านการฝึกงานในระบบโรงพยาบาล อาจจะเป็นโรงพยาบาลประจำจังหวัด โรงพยาบาลศูนย์ หรือโรงพยาบาลชุมชนก็ได้ค่ะ
เมื่อจบมาแล้วน้องๆ สามารถทำงานได้หลากหลายอาชีพเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานทางด้านโรงพยาบาล งานทางด้านการขาย ขายอุปกรณ์การแพทย์ ชุดทดสอบต่างๆ น้ำยาต่างๆ และงานทางด้านอาจารย์มหาวิทยาลัยค่ะ
โดยห้องแลบโรงพยาบาลน่านของเรานะคะ จะแบ่งการทำงานออกเป็น 6 ห้องค่ะ และวันนี้มุกจะมาพามาดูบรรยากาศการทำงานของแต่ละห้องกันนะคะ
งานทางด้านโลหิตวิทยาและจุลทัศนศาสตร์นะคะ งานทางด้านโลหิตวิทยาเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการตรวจวินิจฉัยความผิดปกติของเม็ดเลือดและส่วนประกอบต่างๆของเลือด ส่วนงานทางด้านจุลทัศนศาสตร์เนี่ยเป็นการตรวจวินิจฉัยเกี่ยวกับเซลล์พยาธิรวมไปถึงสารน้ำต่างๆและอุจจาระปัสสาวะ ต่อไปเป็นงานทางด้านเคมีคลินิกนะคะ จะเน้นตรวจวินิจฉัยตัวอย่างจากเลือดปัสสาวะสารคัดหลั่งต่างๆ เพื่อตรวจหาระดับน้ำตาล ไขมัน โปรตีน และฮอร์โมนต่างๆ เป็นตัวบ่งชี้การทำงานและพยาธิสภาพต่างๆของอวัยวะ ต่อไปเป็นงานทางด้านภูมิคุ้มกันวิทยาค่ะ จะเป็นการตรวจประเมินความสามารถของร่างกายในการป้องกันตัวเอง บอกถึงความผิดปกติต่างๆ เช่น ภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่อง หรือตรวจติดตามการรักษาโรคติดเชื้อ เช่น โรคซิฟิลิส HIV หรือไวรัสตับอักเสบต่างๆ ต่อไปเป็นงานทางด้านจุลชีววิทยาคลินิกค่ะ เป็นการตรวจวินิจฉัยโรคติดต่อที่เกิดจากเชื้อไวรัส แบคทีเรีย เชื้อรา โดยใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์ในการเพาะเลี้ยงเชื้อ และก็ทดสอบความไวต่อยาค่ะ ต่อไปเป็นงานทางด้านธนาคารเลือด ซึ่งจะทำหน้าที่ในการจัดหาเลือดผู้บริจาคที่มีสุขภาพแข็งแรง ตรวจคัดกรองโรคติดต่อจากเลือด เตรียมส่วนประกอบของเลือดในแบบต่างๆ และเก็บรักษาอย่างถูกต้อง เพื่อนำเลือดที่ได้นั้นไปให้แก่ผู้ป่วยที่ต้องการเติมเลือดค่ะ ต่อไปเป็นห้องปฏิบัติการพิเศษ หรือห้องตรวจโควิดและอนุชีววิทยา จะเป็นการตรวจหาเชื้อไวรัส โดยใช้เทคนิคพิเศษที่เรียกว่า PCR หรือเป็นเทคนิคทางโมเลกุลาร์ค่ะ น้องๆอาจจะคุ้นเคยกับแพทย์พยาบาลที่อยู่เบื้องหน้ากันแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีนักเทคนิคการแพทย์ที่อยู่เบื้องหลัง ที่นำสิ่งส่งตรวจของผู้ป่วยมาตรวจโดยใช้วิธีการทางเคมี ผ่านทางชุดทดสอบเครื่องตรวจต่างๆ
ค่ะรวมไปถึงการใช้เครื่องมือตรวจวิเคราะห์อัตโนมัตินะคะ เพื่อให้ได้ผลตรวจที่ถูกต้องมีประสิทธิภาพนำไปสู่การวินิจฉัยโรค การรักษาและการติดตามผลของคนไข้ที่ถูกต้องและมีประสิทธิภาพนะคะ